บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เข็มเงินกู้ชีพ ซูเสี่ยวโหลที่เพิ่งเกิดความสงสัยในการกระทำของหยางเฉินก็กลับมารู้สึกตัวทันทีและตำหนิตัวเองอยู่ในใจ ศิษย์พี่หยางเฉินกำลังจะช่วยรักษาพี่สาว ฉันจะมองเขาเป็นคนเลวได้อย่างไร สภาพของพี่สาวในตอนนี้จะต้องเป็นเพราะยาวิญญาณที่บุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวยัดให้แน่ๆ ถ้าพี่สาวไม่ได้รับความช่วยเหลือจากบุรุษอย่างทันท่วงที พี่สาวจะต้องตายอย่างแน่นอนในไม่ช้า ฉันเป็นผู้หญิงไม่มีทางที่จะช่วยรักษาพี่สาวได้ ตอนนี้มีเพียงหยางเฉินเท่านั้นที่ช่วยเธอได้ เมื่อพี่สาวฟื้นขึ้นมา เธอคงไม่ตำหนิฉันที่ไม่ห้ามศิษย์พี่หยางเฉินใช่ไหม อย่างไรก็ตามการที่ศิษย์พี่หยางเฉินได้ประโยชน์ ย่อมดีกว่าให้ผู้ชายคนอื่นได้ประโยชน์ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ชายอย่างศิษย์พี่หยางเฉินก็เหมาะสมกับพี่สาวมาก และเขาก็ทำเพื่อช่วยรักษาพี่สาว นี่ก็ไม่ถือว่าเป็นการได้ประโยชน์จากเขา เมื่อซูเสี่ยวโหลกลับมาจากภวังค์เธอก็พบว่าหยางเฉินได้ปักเข็มเงินเต็มตัวซูเสี่ยวหุ้ยแล้ว ซูเสี่ยวโหลตกตะลึงทันที เธอตกใจที่หยางเฉินสามารถใช้วิชาเข็มได้ด้วย แต่ในไม่ช้าซูเสี่ยวโหลก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอก็รีบเตือนหยางเฉิน ศิษย์พี่หยางเฉินยาวิญญาณที่บุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวให้พี่สาวกิน คือยาวิญญาณแบบนั้นคุณเข้าใจนะ นอกจากการหาบุรุษมาช่วยพี่สาวโดยใช้พลังหยางของบุรุษเพื่อระงับฤทธิ์ยาวิญญาณแล้ว วิธีอื่นไม่สามารถรักษาได้อย่างสมบูรณ์เลย คุณ
คุณไม่ต้องกังวลว่าพี่สาวจะตำหนิคุณหลังจากที่เธอฟื้น พี่สาวฉันไม่ใช่คนที่ไม่เข้าใจ ฉันก็เข้าใจเช่นกันดังนั้นคุณอย่าเขินอายเลยรีบใช้วิธีเดียวที่มีเพื่อช่วยรักษาพี่สาวเถอะ พี่สาวจะทนไม่ไหวแล้ว
เมื่อเห็นหยางเฉินไม่พูดอะไรซูเสี่ยวโหลก็คิดว่าหยางเฉินกำลังเขินอาย เธอจึงหันหลังเดินออกจากถ้ำทันที ในขณะเดียวกันซูเสี่ยวโหลไม่ลืมที่จะเตือน ศิษย์พี่หยางเฉิน ฉันจะไปรอข้างนอกถ้ำ ฉันจะไม่เข้ามาแอบดูแน่นอนคุณวางใจรักษาพี่สาวได้เลย คุณไม่จำเป็นต้อง หยางเฉินซึ่งกำลังจดจ่ออยู่กับการรักษาซูเสี่ยวหุยเมื่อได้ยินคำพูดของซูเสี่ยวโหลก็รู้สึกจนปัญญา เห็นซูเสี่ยวโหลกำลังจะรีบวิ่งออกจากถ้ำหยางเฉินก็รีบเรียกเธอไว้ไม่ต้องออกไป เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินซูเสี่ยวโหลก็หยุดนิ่งทันทีใบหน้าที่สวยงามของเธอแดงกำทันตาเห็นเสียงของเธอเบาเหมือนยุงนะนี่
นะนี่มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉันจะมองคุณกับพี่สาวได้อย่างไร
คุณ คุณไม่ได้หมายความว่าคุณอยากให้ฉันร่วมด้วย
แต่ว่านี่
ซูเสี่ยวโหลที่ไร้เดียงสาเห็นได้ชัดว่าเข้าใจความหมายของหยางเฉินผิด คิดว่าหยางเฉินต้องการรวมเธอเข้าไปด้วย หัวใจของซูเสี่ยวโหลเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งราวกับกวางน้อยเหลียวหลัง แต่เธอกลับพบว่าในใจของเธอไม่ได้รังเกียจเรื่องนี้เลย การปฏิเสธด้วยปากเป็นเพียงความเขินอายของผู้หญิงเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ไม่คือใช่ อย่าคืออย่าช้า หยางเฉินกำลังจดจ่ออยู่กับการปักเข็มเงินให้ซูเสี่ยวหุยต่อไป โดยไม่ได้สังเกตสีหน้าของซูเสี่ยวโหลเลย หยางเฉินกล่าวอย่างใจเย็น วิธีการรักษาของผมแตกต่างจากคนอื่น ผมแค่ต้องปักเข็มเงินให้พี่สาวของคุณ จากนั้นก็ให้เธอกินยาวิญญาณเม็ดหนึ่ง เธอก็จะกลับมาเป็นปกติได้ทันที
ซูเสี่ยวโหลวรู้สึกไม่เชื่อเล็กน้อย เพราะเธอเคยได้ยินเกี่ยวกับยาวิญญาณชนิดพิเศษนี้แล้ว นอกจากวิธีนั้นเธอก็ไม่เคยได้ยินว่าสามารถรักษาให้หายได้ด้วยเข็มเงินและยาวิญญาณ
อย่างไรก็ตามซูเสี่ยวโหลก็เลือกที่จะเชื่อหยางเฉินในที่สุด เพราะตลอดเส้นทางที่ผ่านมาหยางเฉินนำความตกตะลึงมาให้เธอมากเกินไป เธอก็ตระหนักได้ว่าหยางเฉินแตกต่างจากนักบู๊คนอื่นๆจริงๆ ดังนั้นซูเสี่ยวโหลจึงอยู่ข้างหยางเฉิน เฝ้าดูหยางเฉินใช้เข็มเงินรักษาซูเสี่ยวหุยอย่างเงียบๆในเวลาเพียงห้านาทีหยางเฉินก็ดึงเข็มเงินที่ปักอยู่บนตัวซูเสี่ยวหุยออกทีละเล่ม ดวงตาที่สวยงามของซูเสี่ยวโหลเบิกกว้าง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วหรือคะ หยางเฉินเก็บเข็มเงินไว้ในแหวนจักรพรรดิ ในขณะเดียวกันก็หยิบยาวิญญาณออกมาเม็ดหนึ่ง เขาพูดอย่างใจเย็น ใกล้แล้ว ซูเสี่ยวโหลเคยได้ยินมาว่ายาชนิดที่บุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวให้พี่สาวเธอกินนั้นฤทธิ์ยาน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง แม้จะมีบุรุษช่วยเหลือก็ยังต้องการบุรุษที่แข็งแกร่งประเภทม้ากระทืบโรง และต้องใช้เวลานานมากบางครั้งอาจต้องใช้เวลาเกินครึ่งวันด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ผ่านไปเพียงห้านาทีหยางเฉินกลับบอกว่าใกล้จะหายแล้ว ในขณะเดียวกันสายตาของซูเสี่ยวโหลก็มองไปยังยาวิญญาณในมือของหยางเฉิน ยาวิญญาณเม็ดนี้ดูมีพลังชีที่อุดมสมบูรณ์มาก ทันทีที่หยางเฉินหยิบออกมาซูเสี่ยวโหลก็ได้กลิ่นหอมของยาที่เข้มข้นโชยมาเข้าจมูกแล้ว แต่การที่บุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวเคยยัดยาวิญญาณให้สองพี่น้องกิน สร้างบาดแผลในใจให้ซูเสี่ยวโหลไม่น้อย ในตอนนี้เมื่อเห็นหยางเฉินหยิบยาเม็ดออกมา แม้ว่าซูเสี่ยวโหลจะเชื่อมั่นในตัวหยางเฉินอย่างที่สุด แต่ในใจก็ยังมีความหวาดกลัวอยู่บ้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม หยางเฉินไม่ได้อธิบายอะไรเพียงแค่ยัดยาวิญญาณเข้าไปในปากเล็กๆของซูเสี่ยวหุยทันที ซูเสี่ยวโหลทำได้เพียงภาวนาในใจ หวังว่าซูเสี่ยวหุยจะสามารถกลับมาเป็นปกติได้เร็วอย่างที่หยางเฉินบอก แท็ก ทันทีที่ซูเสี่ยวหุยกินยาวิญญาณ เธอก็กระอักของเหลวสีดำออกมาทันที เมื่อเห็นฉากนี้ซูเสี่ยวโหลตกใจมาก เธอรีบวิ่งเข้าไปกอดซูเสี่ยวหุยแน่น และพูดด้วยความกังวลอย่างยิ่ง พี่ คุณเป็นอะไรไป อย่าทำให้ฉันตกใจสิ คุณรีบตื่นขึ้นมาเร็ว ซูเสี่ยวโหลกังวลอย่างมากว่าวิธีการรักษาของหยางเฉินอาจมีปัญหา ท้ายที่สุดซูเสี่ยวโหลไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าสถานการณ์อย่างซูเสี่ยวหุยจะสามารถรักษาให้หายได้โดยไม่ต้องใช้พลังหยางของบุรุษมาปราบปรามเพียงแค่ใช้เข็มเงินและยาวิญญาณเท่านั้น รีบปล่อยฉันหน่อยฉันหายใจไม่ออกแล้ว ทันใดนั้นซูเสี่ยวโหลก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยอย่างยิ่งนั่นคือเสียงของซูเสี่ยวหุยพี่สาวของเธอ ซูเสี่ยวโหลดีใจมากมองไปยังซูเสี่ยวหุยอย่างไม่เชื่อสายตาพี่ คุณ คุณตื่นได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ เป็นไปได้ยังไงกันนี่มัน ซูเสี่ยวโหลไม่คาดคิดเลยว่าภายใต้การรักษาที่รวดเร็วของหยางเฉินซูเสี่ยวหุยจะฟื้นขึ้นมาจริงๆซูเสี่ยวหุยยังคงมีสีหน้ามึนงงจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ฉันเป็นอะไรไป พวกเราไม่ได้กำลังต่อสู้กับบุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวอยู่เหรอ ซูเสี่ยวหุยจำได้เพียงว่าบุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวยัดยาวิญญาณให้เธอกินอย่างแรงส่วนเรื่องหลังจากนั้นเธอจำไม่ได้แล้ว ซูเสี่ยวโหลรีบอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นให้ซูเสี่ยวหุยฟังตามความเป็นจริง เมื่อรู้ว่าบุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวถูกหยางเฉินสังหารซูเสี่ยวหุยก็รู้สึกไม่เชื่อสายตาเช่นกันเมื่อคิดถึงการแก้แค้นที่น่าสะพรึงกลัวที่เจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวจะระเบิดออกมาสีหน้าของเธอก็ค่อยๆเคร่งขรึมขึ้น เอ๊ะ ศิษย์พี่หยางเฉินล่ะ เมื่อกี้คุณบอกว่าเขาเป็นคนช่วยฉันให้ตื่นไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เห็นเขาเลยล่ะ ในเวลานั้นซูเสี่ยวหุยก็นึกขึ้นมาได้ว่าตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาเธอก็ไม่เห็นเงาของหยางเฉินเลย ซูเสี่ยวโหลมองไปรอบๆตัวโดยไม่รู้ตัวและก็ไม่เห็นเงาของหยางเฉินเช่นกันเธอแปลกใจเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยน่าแปลกจริงๆซูเสี่ยวหุยมองหาภายในถ้ำแต่ก็ไม่พบร่องรอยของหยางเฉิน เธอถอนหายใจและบ่นพึมพำถึงอย่างไรเขาก็ฆ่าบุตรชายเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวเขาก็ต้องเกรงกลัวเจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวบ้างการหนีออกจากที่นี่ในตอนนี้ก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องหวังว่าจะมีวาสนาได้พบเขาอีกครั้งจะได้กล่าวขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตด้วยปากตัวเอง อย่างไรก็ตามก่อนที่ซูเสี่ยวหุยจะพูดจบหยางเฉินที่เดินออกจากถ้ำไปแล้วก็กล่าวออกมาอย่างช้าๆคุณรีบใส่เสื้อผ้าดีกว่าไหม เมื่อได้ยินเสียงของหยางเฉินซูเสี่ยวหุยก็มองดูตัวเองโดยไม่รู้ตัว เธอจึงพบว่าเสื้อผ้าทั้งหมดกองอยู่บนพื้นข้างๆ ในทันทีใบหน้าสวยของซูเสี่ยวหุยก็แดงกับเหมือนแอปเปิลสีแดงสุกเต็มที่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเขินอาย ซูเสี่ยวหุยรีบสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับถามซูเสี่ยวโหล เธอหรือเขาที่ ให้ฉัน ซูเสี่ยวโหลเข้าใจความหมายของซูเสี่ยวหุยอย่างแน่นอน เธอมีสีหน้าจนปัญญาและหัวเราะอย่างขมขื่น แน่นอนว่าเป็นศิษย์พี่หยางเฉิน เขาก็แค่ทำเพื่อความสะดวกในการปักเข็มเงินเท่านั้น ฉันรับรองได้ว่าเขาไม่มีความคิดอื่นใดกับพี่อย่างแน่นอน พี่ห้ามโกรธนะ อย่างไรก็ตามการที่ศิษย์พี่หยางเฉินสามารถใช้วิธีที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุดนี้รักษาพี่ได้ โดยไม่ทำให้พี่ต้องทนกับการดูถูกและบาดแผลแบบนั้น ถือเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้ว การถูกมองเห็นก็ถูกมองไปเถอะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมาก นักและสายตาของศิษย์พี่หยางเฉินในตอนนั้นก็สงบนิ่งอย่างที่สุด ราวกับว่าผู้หญิงเป็นแค่โครงกระดูกสีชมพูจริงๆ เขาแตกต่างจากผู้ชายคนอื่นจริงๆ และฉันก็รับรองกับเขาแล้วว่าคุณจะไม่โกรธเขา ซูเสี่ยวหุยรู้สึกเขินอายอย่างมาก ในตอนนี้เธอก็รู้ว่าการกระทำของหยางเฉินทำไปเพื่อช่วยเธอเท่านั้น เธอไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงแต่กระซิบเสียงเบา อืมฉันเข้าใจแล้ว เมื่อซูเสี่ยวหุยแต่งตัวเสร็จ เธอก็รีบเดินออกจากถ้ำเพื่อตามหาหยางเฉินทันที เมื่อเห็นเงาที่คุ้นเคยของหยางเฉิน ซูเสี่ยวหุยก็รู้สึกประหม่าอย่างยิ่ง เธอไม่กล้าสบตาหยางเฉินก้มศีรษะลงต่ำและโค้งคำนับให้หยางเฉิน ศิษย์พี่หยางเฉินขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้ หากวันหน้าคุณมีเรื่องที่ต้องใช้ฉัน ฉันจะเต็มใจช่วยอย่างแน่นอน หยางเฉินโบกมือเขาไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้เลย หันหลังกลับและเดินเข้าไปในถ้ำ พวกคุณเคยช่วยผมไว้การที่ผมช่วยพวกคุณก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว ไม่จำเป็นต้องรู้สึกซาบซึ้งกับผมมากขนาดนี้
ตอนนี้ผมจำเป็นต้องพักฟื้นในถ้ำนี้ต่อไป หากพวกคุณไม่มีเรื่องอื่นก็รีบกลับไปที่สำนักสุริยะเพลิงของพวกคุณเถอะ ที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัย
ซูเสี่ยวหุยไม่คิดว่าสองพี่น้องเคยช่วยเหลือหยางเฉิน เพราะในความเห็นของเธอต่อให้ไม่มีพวกเธอปรากฏตัวหยางเฉินก็สามารถจัดการกับศัตรูเหล่านั้นได้อยู่ดี ดังนั้นในใจของซูเสี่ยวหุยจึงยังคงรู้สึกซาบซึ้งในตัวหยางเฉินอย่างยิ่ง สองพี่น้องรีบติดตามหยางเฉินกลับเข้าไปในถ้ำ ซูเสี่ยวโหลเชิญชวนอีกครั้ง ศิษย์พี่หยางเฉินคุณพักฟื้นวิถีบูอย่างสบายใจก่อน พวกเราจะรอคุณอยู่ที่นี่ เมื่อคุณฟื้นตัวแล้วคุณก็มากับพวกเราไปที่สำนักสุริยะเพลิงเถอะ ถึงแม้เจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวจะยังไม่รู้ว่าบุตรชายของเขาถูกคุณฆ่า แต่เรื่องที่คุณล่วงเกินสำนักพญานาคนั้นมีคนรู้มากมาย คุณซ่อนตัวอยู่ในสำนักสุริยะเพลิง ต่อให้พวกเขาค้นพบ พวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไรคุณ
ก่อนที่หยางเฉินจะปฏิเสธซูเสี่ยวหุยก็รีบกล่าวทันที เสี่ยวโหลวอพูดถูกคุณไปที่สำนักสุริยะเพลิงกับพวกเราเถอะ
เดิมทีซูเสี่ยวหุยไม่ไว้วางใจหยางเฉินอย่างสมบูรณ์ และไม่ต้องการอยู่กับหยางเฉินนานเกินไป แต่หลังจากที่หยางเฉินช่วยสองพี่น้องในครั้งนี้ ทัศนคติของซูเสี่ยวหุยต่อหยางเฉินก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอเชื่อมั่นในตัวหยางเฉินอย่างที่สุด เช่นเดียวกับซูเสี่ยวโหล ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคิดว่าหยางเฉินได้เห็นร่างกายทั้งหมดของเธอระหว่างการรักษา ซูเสี่ยวหุยก็มีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในใจ ซูเสี่ยวหุยเชิญชวนหยางเฉินอย่างกระตือรือร้นในขณะนี้ และกล่าวว่าถึงแม้เจ้าผู้ครองแคว้นฮั่วโจวจะยังไม่รู้เรื่องนี้ แต่ด้วยวิธีการของพวกเขาท้ายที่สุดแล้วก็จะถูกค้นพบจนได้
คุณไปที่สำนักสุริยะเพลิงกับพวกเราชั่วคราว พวกเราจะรอดูสถานการณ์หากเจ้าผู้ครองแคว้นไฮวอโจเริ่มแก้แค้น พวกเราสามารถหนีไปด้วยกันได้
และเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้คุณห้ามให้คนอื่นรู้โดยเด็ดขาดนะ บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ความลับและทายาทสำนัก จากนั้นซูเสี่ยวหุยก็เตือนซูเสี่ยวโหลอย่างเคร่งขรึมอีกครั้ง เสี่ยวโหลเรื่องนี้คุณก็ต้องเก็บเป็นความลับด้วยนะ จำไว้ให้ขึ้นใจว่านอกจากพวกเราสามคนแล้ว ห้ามให้คนที่สี่รู้เรื่องนี้อย่างเด็ดขาด แม้แต่พ่อของพวกเราก็ห้ามบอกเขาเช่นกัน ซูเสี่ยวโหลพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ท่าทีของสองพี่น้องทำให้หยางเฉินรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ที่พวกเธอไม่ต้องการให้แม้แต่บิดาของพวกเธอเองรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ สำหรับหยางเฉินแล้วนี่นับเป็นเรื่องที่ดีที่สุด หลังจากเตือนเรื่องเหล่านี้แล้ว ซูเสี่ยวโหลก็ถามอีกครั้ง ศิษย์พี่หยางเฉิน คุณช่วยฉันกับพี่สาวไว้ พวกเราควรจะขอบคุณคุณอย่างไรดีคะ ถึงแม้พวกเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ถ้าคุณไม่รับอะไรเลย พวกเราจะรู้สึกผิดมาก คุณรับหินอาถรรพ์ชั้นสูงไปสักก้อนหนึ่งดีไหมคะ สายตาของซูเสี่ยวหุยก็มองมาที่หยางเฉินเช่นกัน ต้องการตอบแทนบุญคุณที่หยางเฉินช่วยชีวิต หรือว่าคุณไปเลือกสมบัติชิ้นหนึ่งจากสำนักสุริยะเพลิงของพวกเราก็ได้ หยางเฉินปฏิเสธทันที เขาช่วยสองพี่น้องนี้อย่างสมบูรณ์ เพราะความดีงามของพวกเธอ ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด หยางเฉินในตอนนี้ต้องการแค่ฟื้นฟูวิถีบูให้เร็วที่สุด และหากเงื่อนไขเอื้ออำนวยก็ควรจะทะลวงไปสู่ระดับวิญญาณแรก เริ่มชั้นกลางโดยตรงจะดีที่สุด เมื่อถึงเวลานั้นโอกาสที่จะตามหาศิษย์น้องรองก็จะมากขึ้นอย่างมาก และสำนักเล็กๆอย่างสำนักแดงหยางเฉินก็จะไม่มีความเกรงกลัวอีกต่อไป อย่างไรก็ตามสองพี่น้องไม่ยอมง่ายๆ
ในที่สุดหยางเฉินจึงต้องจำใจกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็ใช้กำลังของพวกคุณช่วยผมตามมาหาศิษย์น้องผมแล้วกัน
สองพี่น้องยินดีที่จะช่วยเหลือหยางเฉินอย่างแน่นอน ซูเสี่ยวโหลจึงกล่าวทันที ถ้าอย่างนั้นคุณก็มากับฉัน และพี่สาวไปที่สำนักสุริยะเพลิง แล้วรอฟังข่าวเถอะ การที่คุณวิ่งไปมาอย่างไม่มีจุดหมายเช่นนี้ ไม่เพียงแต่จะหาศิษย์น้องคุณไม่เจอ แต่ต่อให้พวกเราหาเจอก็ไม่สามารถแจ้งคุณได้ ซูเสี่ยวหุยรีบพยักหน้า หยางเฉินครุ่นคิดเล็กน้อยดูเหมือนจะมีเหตุผล และที่สำนักสุริยะเพลิงเขาก็จะมีที่พักพิงทำให้ฝึกฝนได้สะดวกยิ่งขึ้น หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ฝึกฝนต่อในถ้ำตลอดทั้งคืน และออกเดินทางไปยังสำนักสุริยะเพลิงในเช้าวันรุ่งขึ้น ระหว่างทางซูเสี่ยวโหลถามซูเสี่ยวหุยพี่ ถ้าคนในสำนักถามถึงตัวตนของท่านหยาง พวกเราจะอธิบายยังไงดี เมื่อได้ยินคำถามนี้สีหน้าของซูเสี่ยวหุยก็เคร่งขรึมขึ้นทันที เธอรู้กฎของสำนักสุริยะเพลิงเป็นอย่างดี เพื่อเก็บเป็นความลับในตอนนี้จึงไม่สามารถบอกได้ว่าหยางเฉินเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตสองพี่น้องของพวกเธอไว้ หลังจากครุ่นคิดซูเสี่ยวหุยตอบว่าศิษย์พี่หยางเฉินมีวิชาแพทย์ที่ดีมาก และยังใช้ยาวิญญาณที่มีระดับสูงมากมารักษาฉันด้วย บอกคนในสำนักไปว่าศิษย์พี่หยางเฉินเป็นหมอเทวดาที่พวกเราไปตามมา ซูเสี่ยวโหลกล่าวอย่างอ่อนแรง นี่ นี่จะใช้ได้ผลเหรอคะ พวกเขาจะเชื่อจริงๆเหรอ ซูเสี่ยวหุยมีสีหน้าหนักแน่น ไม่เป็นไรไม่ว่า พวกเขาจะเชื่อหรือไม่ พวกเราก็ต้องพาศิษย์พี่หยางเฉินกลับไปให้ได้
ภายใต้การนำของสองพี่น้องทั้งสามก็มาถึงสำนักสุริยะเพลิงในไม่ช้า
เมื่อสำรวจดูหยางเฉินก็เห็นว่าสำนักสุริยะเพลิงมีขนาดพอๆกับสำนักเล็กๆอย่างสำนักแดง และวิถีบู๊ของนักบู๊ภายในสำนักสุริยะเพลิงก็ใกล้เคียงกับนักบู๊ของสำนักแดงด้วย น้องสาวทั้งสองในที่สุด พวกเธอก็กลับมาแล้ว พวกเธอกลับมาช้ากว่าที่คาดไว้ถึงสองวัน พี่ชายเกือบจะคิดว่าพวกเธอประสบภัยแล้ว กังวลแทบตาย ในเวลานั้นชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินสวนทางมาในสำนักสุริยะเพลิง และทักทายสองพี่น้อง คำพูดของชายหนุ่มฟังดูเหมือนแสดงความห่วงใยสองพี่น้องเป็นอย่างมาก แต่หยางเฉินสามารถได้ยินความเยาะเย้ยในคำพูดของชายหนุ่มคนนี้ได้อย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงสองพี่น้องอย่างจริงใจ แน่นอนว่าเหมือนที่หยางเฉินคาดเดาเมื่อสองพี่น้องเห็นชายหนุ่มสีหน้าของพวกเธอก็มืดครึ้มลงทันที ดวงตาเต็มไปด้วยความเป็นศัตรู ซูเสี่ยวหุยตอบกลับความห่วงใยของชายหนุ่มด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงของพี่ชายด้วยค่ะ
ส่วนซูเสี่ยวโหลวอยเย้ยหยันและกล่าวกับชายหนุ่มว่า คุณคงประหลาดใจมากใช่ไหมคะที่เห็นพวกเรากลับมาอย่างปลอดภัย
ชายหนุ่มยังคงยิ้มแย้มเต็มใบหน้า ราวกับไม่สนใจท่าทีเย็นชาของสองพี่น้องเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามดวงตาทั้งสองข้างของชายหนุ่มกลับคมกริบและมีประกาย เขาเผยร่องรอยของความเย็นชาและยิ้ม น้องเสี่ยวโหล เธอพูดอะไรอย่างนั้น พี่ชายย่อมหวังให้พวกเธอกลับมาอย่างปลอดภัยอยู่แล้ว ซูเสี่ยวโหลตอบกลับทันที เสแสร้ง ชายหนุ่มไม่ได้สนใจคำพูดนั้น แต่หันไปมองหยางเฉินที่อยู่ข้างๆสองพี่น้องและถามว่าเขาเป็นใคร ซูเสี่ยวหุยตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่เกี่ยวกับคุณ ในขณะนี้สายตาของหยางเฉินก็กำลังประเมินชายหนุ่มคนนี้เช่นกัน ชายหนุ่มมีวิถีบูแค่แดนนภาขั้นเจ็ดชั้นกลางเท่านั้น สำหรับหยางเฉินในตอนนี้นักบูระดับนี้ไม่สามารถอยู่ในสายตาของเขาได้เลย ซูเสี่ยวโหล กระซิบข้างหูหยางเฉิน นี่คือพี่ชายของฉัน ชื่อซูจื่อ ชงหมอนี่เจ้าเล่ห์มาก คุณห้ามไปล่วงเกินเขาเด็ดขาด หยางเฉินพยักหน้าเล็กน้อย โดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ใช่คนชอบยั่วยุใครก่อน ซูจื่อชงก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวมายืนอยู่ต่อหน้าหยางเฉินด้วยสีหน้าเป็นมิตรและยิ้มแย้มแจ่มใส ซูเสี่ยวโหล ขมวดคิ้วทันทีและด่าอย่างโกรธเคือง คุณจะทำอะไร ถอยไป ซูจื่อชงยิ้ม พวกเธอพาคนกลับมาที่สำนักสุริยะเพลิงของฉัน ฉันก็ต้องแสดงความสุภาพด้วยการทักทายและทำความรู้จักกับเขาหน่อยสิ ซูเสี่ยวหุยก็รีบเดินเข้ามาขวางซูจื่อชง คุณไม่จำเป็นต้องทำความรู้จักกับเขา ครั้งนี้ซูจื่อชงไม่ได้สนใจสองพี่น้อง แต่ยื่นมือออกไปหาหยางเฉินโดยตรง แนะนำตัวเองอย่างเป็นมิตร ฉันชื่อซูจื่อชงนายน้อย สำนักสุริยะเพลิง แม้ว่าท่าทางภายนอกของซูจื่อชงจะดูเป็นมิตรอย่างมาก แต่หยางเฉินสามารถมองเห็นได้ทันทีว่าคนนี้มีเล่ห์เหลี่ยมมาก และไม่น่าจะเรียบง่ายอย่างที่เห็น และจากท่าทีของสองพี่น้องซูเสี่ยวหุยที่มีต่อซูจื่อชง หยางเฉินก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า ซูจื่อชงคนนี้ไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอน มิฉะนั้นด้วยความไร้เดียงสาและความดีงามของสองพี่น้องนี้ พวกเธอคงไม่มีท่าทีเย็นชาต่อซูจื่อชงเช่นนี้ หยางเฉินยื่นมือออกไปจับมือกับซูจื่อชงเบาๆและกล่าวอย่างสงบ หยางเฉิน สองพี่น้องกำลังจะห้ามหยางเฉินจับมือกับซูจื่อชง แต่ก็ช้าไปก้าวหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามในขณะที่หยางเฉินกำลังจะปล่อยมือ เขาก็พบว่าซูจื่อชงได้ระเบิดพลังปราณออกมาจากมือของเขาโดยตรง สิ่งนี้ทำให้หยางเฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดเลยว่าซูจื่อชงจะปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวออกมาทันทีที่เจอกัน หยางเฉินมั่นใจว่านักบูที่มีวิถีบูต่ำกว่าแดนนภาขั้นเจ็ดชั้นกลาง จะรับมือกับพลังปราณที่ซูจือชงระเบิดออกมาจากฝ่ามือได้ยากมาก สำหรับนักบูที่มีวิถีบูในแดนนภาขั้นเจ็ดชั้นต้น ฝ่ามือของพวกเขาจะต้องถูกซูจือชงบีบจนแหลกละเอียดอย่างแน่นอน แต่หยางเฉินแตกต่างจากนักบูคนอื่น เขาใกล้จะทะลวงไปสู่ระดับวิญญาณแรกเริ่มชั้นกลางแล้ว และมีวิถีบูที่สามารถต่อสู้กับนักบูในแดนนภาขั้นเจ็ดชั้นปลายได้ นอกจากนี้หยางเฉินยังมีกายพิเศษแก่นแท้เต๋าโดยกำเนิด และร่างกายของเขาเคยถูกหล่อหลอมในเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกร ทำให้ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเหนือกว่านักบูทั่วไปไปนานแล้ว ซูจือชงที่อยู่ตรงหน้าเป็นเพียงนักบูที่เพิ่งทะลวงไปสู่แดนนภาขั้นเจ็ดชั้นกลางเท่านั้น ในสายตาของหยางเฉินซูจือชงในขณะนี้เป็นเพียงตัวตลกที่กระโดดโลดเต้น แล้วเขาจะสามารถสร้างความลำบากให้หยางเฉินได้อย่างไร หยางเฉินมีสีหน้าสงบไม่แม้แต่จะขยับคิ้วมีเพียงสายตาเท่านั้นที่เย็นชาขึ้นเล็กน้อย ในขณะเดียวกันหยางเฉินก็ระเบิดพลังปราณที่น่าสะพรึงกลัวออกมาจากร่างกาย และรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ในมือที่กำลังจับมือกับซูจือชงอยู่